السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين. ขอความสุขความเมตตาปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จงประสบแด่ท่านพี่น้องที่เคารพรักทุกๆท่าน วันนี้ก็นับเป็นครั้งแรกใช่ไหมอามัด ที่ผม นะอาจารย์อนัส ดาราฉาย ได้มีโอกาสมาพูดคุยกับท่านพี่น้อง ใน เฟซ นะซึ่งที่เราท่านทั้งหลาย ที่เรียกว่า FC ของอาจารย์อนัส หลายๆท่าน เจอผมก็ ว่าอาจารย์เมื่อไหร่จะไลฟ์สดสักทีหนึ่งนะ วันนี้ก็ทำหน้าที่เท่าที่มีความสามารถ หลายๆที่หลายๆมัสยิดนะต่างก็มีงานเกิดขึ้น เนื่องจากว่าโควิด -19 ได้หายไปนะไม่เป็นไปหมดเลยหรอกแต่ว่ายังมีอยู่ แล้วก็ได้เชิญอาจารย์อนัส ไปพูดบรรยาย ไปได้ไหมไปได้ แต่ว่าข้อจำกัดนั้นก็คืออะไร ต้องหลังมักริบหลังอิชา พูด5 ทุ่ม 2 ยามนั้นคงไม่พูดแล้วนะต้องขอมาอัพนะพูดมักริบอิชาเลือกเอานะก็ทำหน้าที่เหมือนเดิมนะ วันนี้ก็เนื่องจากว่า ทางโรงเรียนมัจลิสจะมีงานด้วยนะและหลายๆท่านก็บอกว่าอาจารย์อนัส ไม่เห็นพูดเลยนะ ก็กลางเดือนนี้วันที่อะไร18 10 10อะไร
17 18
17 18นะซึ่ง ด็อกเตอร์ คืนแรกวันเสาร์ก็ด็อกเตอร์ประภาส นะเป็นประธาน อาจารย์ อะไร
อาจารย์อนัสคืนสอง
คืนสองนะ คืนสองได้พบกับผมแล้วก็อาจารย์อิสามิตรมานะ อาจารย์ไพศาลอาจารย์มาลิกนะผู้ บริหารโรงเรียนของมัจลิสนี่ดีนี่ก็ได้อยู่ในใกล้กับ
ค่ำคืน
ค่ำคืนประเสริฐดังกล่าวนั้น การนี้สิ่งที่ผมจะ ได้พูดกับท่านพี่น้อง นั่นก็คืออะไรยังเหมือนเดิมนะ ผม ไม่มีอะไรมากเพียงแต่ว่าท่านพี่น้องได้เชื้อเชิญผม ให้ไปพูดตามมัสยิดอัลลอฮ์ผมก็ดีใจนะเพราะว่าอะไรหยุดมานานนะใช่ไหมอามัดนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งคลองเตย นะผมก็ไปพูดมาแล้วอามัดก็ได้ขยับมาหน่อยนึงนะขยับมาหน่อยนึงได้พูดด้วยนะเนื่องจากว่าอะไร รอให้เป็นอาจารย์แล้วก็เชิญเนี่ยมันลำบากนะพูดก่อนเลย ครูรอสอนบอกว่าอย่าอาเลมก่อนอะไร ครูเขียววันบอกว่าอย่าอาเลมก่อนมีความรู้นะนี่เราก็ไม่ถึงขนาดนั้นเราพอพูดได้ก็หัดพูดนะพูดไปในตัว นั้นผมฝากไว้กับท่านพี่น้องว่าสี่ประการไม่ถือว่าเป็นการ เร่งเป็นการรีบของชัยฏอน แต่อย่างอื่นเนี่ยมึงทำไมแต่งตัวช้าเหลือเกินนะหรือว่าบางทีทำไมช้าเหลือเกินอย่างนี้เป็นงานของชัยฏอนแต่สี่อย่างที่นบีบอกว่าไม่เป็นงานของชัยฏอน ให้รีบทำ นะหนึ่งเมื่อมีหนี้และให้รีบใช้ เอาเข้ามาเท่าไหร่มานะเอาเข้ามา10,000 20,000มาสิ้นปีจะใช้นี่จะสิ้นปีแล้วนะเราก็เก็บไว้เราก็รีบใช้เขา อินชาอัลลอฮ์อัลลอฮ์ตาลาจะช่วยผลักดันให้หนี้สินนั้นหมดเร็วขึ้นนะมีหนี้ให้รีบใช้ มีมายัดให้รีบฝัง มีคนตายเกิดขึ้นนะ ผมเชื่อมอะไรเชื่อมมันกินได้เลย ที่บ้านป่าเอ้ยที่ท่านดูผมเนี่ย ถ้าตายบ่าย 2 โมงก็ฝังเท่าไหร่ละหมาดบ่ายโมง นะพอเสร็จสับก็บ่าย 2 โมงพอดีทำไมไม่รีบเหมือนที่มักกะนะ ที่มักกะเห็นไหมตายตอนอะไร ตอนบ่ายซุฮรีอิชาละหมาดแล้ว นั่นใครที่มาที่หลังก็ให้ไปละหมาดที่กูโบดีไหม นะ เพราะว่าอะไรเขาจะได้รีบไปดูผลงานของเขานี่นอนคืนหนึ่งฝังอัลลอฮ์ แล้วก็เดินคุยค่ำมาหยัด เป็นไง19สบายดีนะคนบ้านป่าสบายดีถามข้ามไปข้ามมาแล้วคนตายสังไงพอ5 ทุ่ม2 ยามไม่มีใครอยู่แล้วนอนอยู่กับพัดลมนั่นรีบฝังเวลาฝังละหมาดกลางคืนน่ะ ดีไหมแล้วมาเชิญละหมาดมาหยัดย่อยละหมาดทรายมากระเร็บแล้ว อิชาแล้วตัวครูได้กลัวผีกลัวกันมั่งตัวครูไม่ได้ค่อยกลัวนะ นั่นอาจารย์อานัสเนี่ยพูดดีใช่คนชอบคนที่ชอบมีถ้าเป็นอะไรอย่าลืมไปเยี่ยมกันนะ <laughs> เดี๋ยวคนจะบอกว่าอินนาลิลลาฮ์วะอินนาอิลัยเฮ้ยอาจารย์นัดตายได้นะแล้วไปเยี่ยมกันแล้วกัน พอไปเยี่ยมว่าไงอามัดเปิดหน้าปุ๊บอัลลอฮ์มุฟิลละฮูอัรฮัมฮูแค่นั้นแล้วพอแล้ว นะขออัลลอฮ์ได้อภัยโทษให้กับเขาด้วย แต่ถ้าผู้หญิงก็อัลลอฮ์มุฟิลละฮาวะรฮัมฮาแต่กระเทยว่าไง คนบอกว่าอาจารย์นัสมุกหายไปนะ ถ้ากระเทยตายนี่ว่าไง
อันนี้ต้องติดตามที่มัจลิสหรือเปล่า
<laughs> ถ้ากระเทยตายเนี่ยต้องว่ายังไง ถ้าผู้ชายตายอัลลอฮ์ฟิลละฮุวะรฮัม ถ้าผู้หญิงตายอัลลอฮ์มุกฟิลละวะรฮัมฮะ ถ้ากระเทยตาย อามัดบอกว่าไปฟังที่มัจลิสนะเพราะอาจารย์อานัสพูดหลังมักริบเลยนะวันอาทิตย์ มีโอกาสก็ไปฟังกันได้นะแล้วก็ วันเสาร์อาจารย์ไม่อยู่ไปพูดที่ไร ของสอง อิหม่ามมัสยิดนะ ประการที่สาม นะ ประการที่หนึ่งอะไรมีหนี้ให้รีบใช้ประการที่สองมีมายัด ให้รีบฝัง นะคนนั้นสังเกตได้เราเนี่ยเวลาก่อนจะตายเนี่ยก่อนจะลงจากบ้านเนี่ยวนอยู่รอบบ้านละอันเราตั้งมายัดกับอันฟาติฮะ อันฮัมดูเพราะว่าอะไรคนตายไม่อยากไปอยากจะอยู่ บ้านของเขานั่นแหละสังเกตดูไหมนั่นให้รีบฝังเพราะว่าสังเกตดูว่าคนแขกเราไม่ไว้นานเพราะว่าอะไรมาหยัดนี่รีบ เพราะว่าอะไรมาหยัดมีเสียงร้องว่าอะไรบ้านของเราสร้างไว้เท่าไหร่อัลลอฮ์เป็นของคนอื่น ภรรยาเมียของเราเป็นเมียของคนอื่นเพราะว่าอะไรแต่งงานไม่อะไรยา ว่าอะไรพอตายแล้วเนี่ยอะไรคนก็มาขอแล้วนะนี่ไงที่บอกนบีบอกว่าอะไรให้รีบฝังนะเพราะว่าอะไรจะได้จบไป นั่นเราสังเกตได้ว่า สิ่งที่ตามเราไปหลังจากเราตายนะสิ่งที่ไม่ตามเราไปหลังจากเราตายนั่นก็คืออะไรดุนยาดุนยาคือสิ่งที่ตามเราไปหลังจากเราตายเงินเก็บไว้เท่าไหร่100,000แจกคนละ100อัลลอฮฺอักบัรน่าสงสาร แล้วก็เป็นไง หมด แล้วก็ไปฝังที่กุโบร์ นะเราก็ไปฝังกันพ่อแม่เราตายอัลลอฮ์ไปนั่งร้องไห้น่าสงสาร ทำไมเราไม่ทำความดีไว้เยอะนะ นั้นถ้าเราตายแล้วช่างมัน นะเราอย่างน้อยๆนบีบอกว่าอะไรให้รีบ ให้อยู่ให้นานให้รีบนั่นก็คือให้อยู่ให้นาน มันคออะไรคนตายปุ๊บ
ให้รีบฝัง
เป็นไง ให้รีบฝังรีบฝังตรงนี้คืออะไรเท่ากับชำแหละอูฐ เชือดอูฐแล้วก็แจก ใส่ถุงแจกอัลลอฮ์กุรบานงัวตัวหนึ่งเนี่ยเราเคยทำเป็นประจำเนี่ยยังนานเลยและนี่อูฐจะเชือดยังไงยังมองไม่ออกเลยคอก็ยาว นั่นให้เราเชือดอูฐแล้วก็ชำแหละแจก นั่นคือสิ่งที่อะไรเราอยู่เป็นเพื่อนกับมาหยัดอย่ารีบกลับ เพราะมาหยัดนั้นหวยหาอะไรหวยหาเหลือเกินว่าอัลลอฮ์ ญาติพี่น้องทำไมรีบกลับเหลือเกินอยู่เป็นเพื่อนก่อน นั้นเราอ่านอิซิกุโบได้เราทำคณะพวกเราในทำอิซิกุโบเป็นใช่ไหมน่าทำก่อน พออิหม่ามกลับหมดแล้วเราอยู่คิดถึงอ่านกุลวัลลอก็ได้เราอ่านอะไรเป็นอัน อย่าเพิ่งกลับนะเป็นเพื่อนให้กลับมาหยัดนี้ก่อน ประการต่อมามีลูกหนุ่มลูกสาว มีลูกหญิงลูกชายให้รีบแต่งงานนบีบอกว่าไม่ได้บอกว่าต้องเกณฑ์ทหารก่อนเหมือนกับพวกเราเนี่ย ต้องเกณฑ์ทหารก่อนอามัดนี่เท่าไหร่ละ มันบอกว่า21แล้วอัลลอฮ์ยังไม่ขอเมียให้นะยังต้องเรียนก่อน
23
ถ้าท่องนะฮูสรบไม่ไหวปวดหัวยิ่งท่องยิ่งปวดหัวโอเคมีเมียนะถ้ายังท่องได้ก็ท่องไปก่อนนะ <laughs> นี่ผมว่าเองนะ นั่น คนแต่ก่อนแต่งงานอายุเท่าไหร่15แต่งงานแล้วคนแต่ก่อนนะ รุ่นกีรุ่นโตนะสมัยเราเนี่ยอัลลอฮ์ต้องอะไรหนึ่งเพลินกับการเรียนเพลินกับเพื่อนฝูงเพลินกับการงานพอบอกให้แต่งงานยอ ยอมันเรียกยอมา เราจะทำยังไง งั้นผลักดันให้เขาแต่งงานนะ ไอของไทยเรามีใช่ไหมการแต่งงานมีลูกมาก ใครที่มีลูกมากประเทศจีนเนี่ยประเทศจีนเนี่ยอะไรคุมหมันคุมหมันคุม
คุมกำเนิด
ใครมีลูกคุมหมันอะไร
คุมกำเนิด
คุมกำเนิดใครมีลูกมากในประเทศจีนนี่ เขากีดกากบาทไว้เลยนะเวลาพอมีลูกมากแล้วเป็นไงยากจน และโรงเรียนสร้างไว้เท่าไหร่อัลลอฮฺอักบัรโรงเรียนมัจลิสนี่4 ชั้น 5 ชั้น ถ้าหากว่าคนทำหมันกันหมดแล้วต่อไปใครจะมาเรียนมัจลิสนั่นขอบคุณอัลลอฮ์ที่ ในมุสลิมห้าม การมีอะไร การทำหมันนั่นมีลูกหนุ่มมีลูกสาวให้รีบแต่งงาน แต่งงานนี่ก็ต้องรู้ด้วยนะ ถ้าหากว่าเจ้าบ่าวเจ้าสาวนี่ผมเคยแต่งนะเจ้าบ่าวเจ้าสาวเป็นใบ้ทั้งคู่อัลลอฮ์และง่ายด้วย ง่ายไหมมัด
ง่ายง่าย
ง่าย คนเป็นเจ้าบ่าวเป็นใบ้ ข้าพเจ้าคนแต่งนะอาจารย์นัสเป็นคนแต่งข้าพเจ้าแต่งงานท่านกับผู้หญิงคนนั้นว่าไป คนเป็นเจ้าบ่าวก็ ใช้ได้ นะ ถ้าเราอีกคนหนึ่งอ่ะ ก็พูดได้นี่เราพูดได้ก็อีกคนหนึ่งแต่พูดเป็นใบ้ อีก10 หน นั่น ลองสังเกตดูคนเป็นใบ้นี่แต่งงานได้แต่ลูกไม่ใบ้หรอกนะนั่นผมมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งลูกตอนนี้ลูกเป็นตุลาการ ยิ่งใหญ่ นะพวกเราเจอต้องสวัสดี เพราะแกต้องการแม่บ้านเป็นไม้ เป็นไม้ และทุกวันนี้แม่บ้านแกเป็นไม้ทำไมเป็นไม้เป็นใบ้เพราะว่าอะไรพูดแล้วไม่เถียง พูดอะไรว่ายังไงทำไมบ้านไม่กวาด มันได้จะพูดอย่างนั้นแหละ นะก็ดีเหมือนกันนะอันนี้ถ้าเราพูดได้ก็พูดไปก่อนนะถ้ามีพูดไม่ได้ก็ว่าไปนะบางคนว่าอะไร มีภรรยามันมีปากมันมีตูดขอโทษนะ น้ำรู้เลยมันไม่พูดอะไรมันไม่เถียงอะไรจ้าจ้าเอาหล่อถ้าได้แบบนี้นะอัลฮัมดุลิลลาห์นี่เราพูดคืบหนึ่งมันพูดศอกหนึ่งตายเลยนะไม่ไหว เหมือนกับอะไรอามัดเคยเล่าให้ฟังไหม นะไก่เนี่ยเวลามันไข่เนี่ยอยู่ในล้าวเนี่ย อัลลอฮ์ตัวเดียวเท่านั้นแหละมันดังทั้งอะไร
ทั้งคอก
ทั้งคอกเลยเขาเรียกคอกใช่ไหม
เล้า
ทั้งล้าว มันก็ตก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 มันไข่ใบเดียว แต่เต่าตะนุเนี่ยเวลามันไข่เป็นร้อยใบมันลงทะเลมันลามันขากลับมันเงียบ นะ มันคนที่ไม่รู้หรอกคนไม่รู้หรอกว่าอะไรมันไข่หรือยังแต่มันลงทะเลเนี่ยอัลลอฮ์เป็นร้อยฟองนะแต่ไก่ในใบเดียวอัลลอฮ์ ดังลั่นไปหมด ยังอยากจะฝากไว้นะประการที่เท่าไหร่
วันที่สี่
ประการที่สี่อะไร
เมื่อกี้มีลูกหนุ่มลูกสาวให้รีบแต่งงาน
ไอ้รีบแต่งงานอมัดจำแม่นเลยนะมีลูกหนุ่มลูกสาวให้รีบแต่งงานมันชอบใครและ เราต้องพูดกับลูกนะมึง ชอบใครพามาเที่ยวบ้าน ยอดได้รู้จักมาได้รู้จักดีไหม นี่มึงจะพามานะอัลลอฮ์เป็นพ่อแม่สมัยเก่าเหลือเกิน ไปพามาเที่ยวบ้านแหม แล้วก็อะไรเราทำกับข้าวร่างลูกชิ้นผู้หญิงคนนี้ก็มือเขาเรียกมือเบาใช่ไหมมือเบามือหนักนะ ช่วยเสียบช่วยอะไรโอ้ วันนี้เอามาไม่เสียหลายหรอกนะนั่นผมบอกแล้วผู้หญิงที่จะแต่งงานหรือผู้ชายจะแต่งงานด้วยหนึ่งก็ได้เพราะอะไรความสวยของนางสอง
ความสวย ตระกูล
ตระกูลหวังฟันไม่เอานะ มันฟันตะพึดโอ้ไม่ไหวหรอกนะ <laughs> ตระกูลนี่สำคัญตระกูลได้ระฉายโอเคพอได้นะ <laughs> นะแล้วก็ได้
ทรัพย์สิน
ทรัพย์สิน ดูรวยๆหน่อย รวยๆหมดแล้วก็เอาไปหมดนะเหลือแต่ นะรวยมั่งไม่รวยมั่งอย่างนั้น <laughs> อาจารย์ ผมบอกว่าอะไรเสียไปแล้วนะ เหมือนกับหนังทุกวันเนี่ยนะดูบ้านใหญ่จริงแต่ว่าดูนี่ต้องใช้เดือนละเท่าไหร่นะฉะนั้นอย่าดูบ้านใหญ่อย่างเดียวดูขยันขยันอันฮัมดุลิลลาห์นะประการที่สี่
ความดี
ความดีใช้บามัด
ความดีของนาง
ความดีของนางนะ แต่ริบัตยาดานะ นั้นให้เราดู นามสกุล ให้ดูความรวยของนางให้ดูความสวยของนาง สาลูกห้าลูกหกเลี้ยงสวยอยู่นะแล้วก็อะไร แต่คนที่ไม่เอาอะไรชาติตระกูลตริบัตยาดานบีบอกว่าอะไรมือของท่านนั้นจะเปื้อนฝุ่น นั่นให้ดูคนมีศาสนาพูดจาน่าฟังนะผมเคยพูดแล้วยกตัวอย่างเช่นอะไร คนเป็นอาจารย์เนี่ย ไม่เคยรวยหรอกสังเกตดู นะก็พอได้ใช้ไปวันๆหนึ่ง พอตายก็สงสารเห็นว่าอะไรได้กับลูกสาว ถอยรถให้อัลลอฮ์ขับหัดขับ นะขับแล้วไม่อะไรเป็นอาจารย์ขับรถมาเคยเก่ง ถอยแป๊บเดียวล่อกำแพงล่อต้นมะพร้าว ถ้าหากว่าผู้หญิงเนี่ยดีนะ ไม่ใช่นามสกุลหวังฟันนะนามสกุลดีนะคนดีๆนะอัลลอฮ์ผู้หญิงเป็นไรเปล่า เดี๋ยวรถเดี๋ยวฉันบอกย่อให้อัลลอฮ์ถ้าได้อย่างนี้นะอัลฮัมดุลิลละห์อนุรักษ์ไว้ หาใหม่ไม่เจอแล้ว เซ่อซ่าแล้วไม่มีใครเกินนะถอยนั่นเป็นอัลลอฮ์ทางเบรอบาระเนี่ยถ้าเมียอย่างนี้นะหาที่ไหนก็หาได้นะหาได้เยอะนะ นั่นสี่ประการนั่นสี่ประการที่อะไร ที่นบีบอกว่าไม่เป็นงานของชัยฏอนให้รีบปฏิบัตินะประการสุดท้ายมีอะไรนะอาจารย์อานัสก็ไม่ตอบนะถ้าหากว่าท่านสงสัยก็ไปฟังได้ที่มัจลิสดีนี่นะว่าอาทิตย์นี้แล้วก็ไปแล้วอย่าลืมนะบอกว่าอาจารย์ไลฟ์สดวันนั้นเรายังไม่ละเอียดเลยหมดข้อ3ข้ออีกข้อหนึ่งอะไรนะโปรดติดตามตอนต่อไปนะอามัดมีอะไรสงสัยไหมมีคนดูบ้างเนี่ย
มี เป็นการไลฟ์สดครั้งแรกก็อัลฮัมดุลิลละห์มีคนดูตอนนี้34คน 35 คน
โอ้โห 35คนไปแล้วแป๊บเดียวแป๊บเดียวนะถ้า <laughs> ผิดพลาดประการใดก็ว่าไปด้วยนะ
ก็มีการรายงานมาทางทุ่งคุชัดเจนเคขบชัดเจนแล้วก็ตลอดจนสารลอยนิมารยามชัดเจน
อัลลอฮุอักบัรนะแฟนคลับทั้งนั้นแหละ FC นะ
FC
มาเรียมดูป่ะมาเรียมนะ
มาเรียมยืนดูอยู่
อะไร ก็จะไม่ดูนะมาเรียม
แล้วก็มีอีกคอมเมนต์หนึ่งครับอาจารย์คะมาสอนทุกๆคืนนะคะสนุกดีได้ความรู้ดีด้วยค่ะ
อันเนี้ย ครั้งแรกว่างั้นดีกว่านะเขาว่าแต่ว่าเอาบรรยายเนี่ยไปแล้วนะมักริบอิชาเท่านั้นเลือกเอาแต่ว่า4
ครับครับ
ทุ่ม 5 ทุ่มมันไม่พูดแล้วนะเพราะว่าอะไรร่างกายไม่เหมือนเดิมนะภาษาไทยภาษานักเลงเขาว่าและเตะกระต่อย อย่างอื่นพอได้กินแกงอะไรยิบแกงอะไรพอได้นะ
พัทยาชัดเจนค่ะสะพานสูง
โอ้โห
ชัดเจนดีค่ะ
นะแต่มีอะไรก็บอกได้ค่อยๆบอกนะอย่าพูดดังแรงนักนะพูดค่อยๆแล้วก็บอกอามัดนะอายอพูดไม่ชัดอะไรเงี้ยบอกได้อายอพูดผิดไปบอกได้ นะ มีอะไรไหมอามัด
ก็อินชาอัลลอฮ์ครับ ประชาสัมพันธ์งานอีกทีหนึ่งงานวันที่เท่าไหร่นะครับ
อามัดพูดสิ
วันที่17 18
17 18กลางเดือนเนี่ยนะเสาร์อาทิตย์นี่ นะแล้วก็อาลู คือใคร
อาลูคือแมว
เฮ้ย
แต่ว่าเอามาตั้งเป็นชื่อร้านย่างปลาหมึก ของลูกสาว
ลูกสาวออกร้านด้วยชื่ออาลูนะชื่อขายปลาหมึกนะปลาหมึกก็สั่งมาเลยใครที่อยากจะกินไข่ใครที่อยากจะกินเป็นตัวก็มาเที่ยวได้และอย่างอื่นก็มีร้านมีก๋วยเตี๋ยวมีอะไรมีเหมือนกันที่ทั่วไปแหละแต่ว่างานนี้พิเศษหน่อยมีอะไร ปลาหมึกย่างด้วยของอาลูนะชื่ออาลูนะ มีอะไรไหมมา
ก็ดูจากมาเลเซียเลยค่ะ
โอ้โหมาเลเซียนะ <laughs> นะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะเพราะว่าครั้งแรกที่ไลฟ์สดเพราะว่าแฟนคลับบอกว่าอาจารย์อนัสไม่ยอมไลฟ์สดเลยอยากจะฟัง นะเพราะว่ามุกหัวเราะหัวเราะนะคลายเครียดนะมีบ้างหรือเปล่านะ มีอะไรไหมแล้วก็ฝากไว้ใครที่อยากจะกินข้าวหมกแพะนะ แกงคุโรมาแกงเปรี้ยวนี่อนิสดาราฉาย
ไม่ใช่อนัสฟาร์มแล้วเหรอ
ไม่ใช่นะอนัสเลือเตะกระต่อย <laughs> เพราะว่าอะไรตอนนี้ลูกชาย คืออนิสฟ้าแฝด อนัสไอ้บางชื่ออะไร
อานันต์
ชื่อแขก
อ๋อ
มุมตาสอยู่ที่อะไร
มุมตาซ
มักกะนะนี่อนิสอยู่ที่เมืองไทยนี่อยู่กับผมใครที่ต้องการอยากจะเลี้ยงข้าวมก นานานี่ไม่ต้องสั่งแล้วสั่งผมเลยนะอาจารย์เอาข้าวมก รุสมันดีนะ
บิยานี
บิยานี่นะสั่งได้เลยเหมือนนานาเลยนะแล้วก็ข้าวหมกข้าวอะไร
แกงเปรี้ยวกุรมา
แกงเปรี้ยวคุรุมาใส่กล่องเลยมาถึงก็อาจารย์ตัวอ้อหน่อยแล้วก็ที่เหลือแจกเดี๋ยวนี้ก็ทำแบบนั้นแหละ แต่ทางใต้ยังดีนะทางใต้ยังมีสำรับยังเลี้ยงแต่กรุงเทพไม่มีแล้วนะมีอย่างเดียวก็คืออะไรอาจารย์ดูอาแล้วก็ที่เหลือแจกก็เพราะว่าอะไรโควิด ที่นบีพูดไว้เนี่ยไม่เป็นหมันไหมแค่กิยามัตนบีบอกว่าอะไรคนจะไม่ตะวับบัยตุลลอฮ์ อัลลอฮ์มันเป็นไปได้ยังไงคนเป็นล้าน ตอนพอมันเป็นโควิดปุ๊บอัลลอฮ์ซาอุดีปิดเลยนะคนเราก็ไปไม่ไปฮัจญ์กันอุมเราะห์ไม่ไปกันแล้วก็ยังเหมือนเดิมอบูเตาอัมนะ
อบูตออัมเป็นไงบ้างครับตอนนี้
คนถามว่าอาจารย์เดินไม่ไหวแล้วอาจารย์ไปหรือเปล่าอินชาอัลลอฮ์นะ ไปเพราะว่าอะไรลูกชายยังอยู่ที่มักกะอยู่เรียนที่มักกะนะไม่ใช่เรียนที่ไคโรนะเรียนที่มักกะเลยแล้วก็ มุอัตตัสก็เป็นผู้ที่สนับสนุนไปตลอดแล้วก็มาดามด้วยนะ อามัดมีอะไรเพิ่มเติมไหมแต่ว่า
ก็อินชาอัลลอฮ์ถ้าสนใจก็สามารถติดต่อไว้ก่อนได้
ติดต่อไว้ก่อนได้แต่ว่าปีหน้าเนี่ยอามัดไปอยู่แล้วนะได้ทุนไปไคโร
ไปไหนอะครับ ขอไปไคโร
ได้ทุนแล้วนะก็เลย
อยากอยู่กับยออะ
ไม่ได้หรอกนะก็ ให้คนอื่นอยู่บ้าง
หนองจอกชัดเจนครับสุวินทวงศ์ชัดเจน
อัลลอฮ์ขอบคุณทุกท่าน
ขอให้สุขภาพแข็งแรงครับ หน้าตาดูสดใสมากค่ะแข็งแรงมากๆนะคะ ยังจำ ได้ไหมนิกับบางที่อยู่ ซะฮาราไคโร ที่อันนี้นี่ที่ทักมาจากมาเลเซีย
และ อัลลอฮฺอักบัรนะ ไอ้ นี่ชื่ออะไรนะ
ลอม รอม
และเดี๋ยวนี้โทรมาอีกทีหนึ่ง
อิดริส
นะ
นามสกุลอิดริสหรือเปล่ายังไม่แน่ใจ
ภรรยาสามีสองคนนี้เลยเป็นนักเรียนไคโรทั้งคู่นะแล้วก็เป็นคนที่ จบมาแล้วก็เป็นคนที่อาเลมติซอแล้วนะเปิดโรงเรียนด้วยสาวว่าอย่างนั้นนะถ้าไม่ผิดนะแล้วก็มีอะไรก็โทรหากันได้เพราะว่าตอนอยู่ไคโรผมเคยไปเที่ยวบ้านของท่านนะท่านเคยให้ต้อนรับผมครั้งหนึ่งในชีวิต
ครับก็สามารถพูดคุยทักทายได้
นะไม่เหมือนเดิมไปไหนก็อามัดจูงขึ้นเวทีก็ขึ้นพูด ก็หลังจากนั้นก็ สอบจบก็อาจารย์นัสลง แล้วก็ ขอมาอัพด้วยหลายๆท่านบอกว่าเอ๊ะอาจารย์ไม่โพกหัวอะไรเพราะว่าโพกไปก็ มัน ไม่ใช่ของจริงอะนะมันเป็นอาจารย์ที่ว่าอะไร ยังอยู่บน อะไร พูดกันพื้นๆก็คือ ในบ้านแต่ออกนอกบ้านก็ต้องแสดงหน่อยนะออกหัวเอ้ยใส่ โต๊ะมั่งอะไรมั่งอันนี้ก็อยากจะคุยกับท่านพี่น้องเพราะว่าอะไร หลายๆท่าน บอกว่าอาจารย์ทำไมไม่พูดนะก็เลยพูด มัดมีอะไรไหม
ขอบคุณที่ยังจำกันได้ วันนี้อาจารย์หน้าตาสดใสเยอะเยอะเลยค่ะ
ขอบคุณมากขอบคุณมากนะขอบคุณทุกท่าน FC นะครับนะอาจารย์นะ อย่าพูดหล่อมันดามยืนอยู่ด้วย พูดว่าหน้าตาดีนะดีนะ อามัดมีอะไรเปล่านะน้องมีอะไรไหม มอตัส นะ
ก็อย่าลืมครับวันที่ 17-18นี้
วันที่ 17-18 นะงานโรงเรียนรวมใจสู่มัจลิสดีนี่นะครั้งที่ไร65 ปีที่65นะ50 ปีกว่าแล้วนะและจะเป็นอย่างไรก็โปรดติดตามนะ
โปรดติดตามครับ
อาจารย์อนัสพูดหลังมันก็
เหลือข้อที่เท่าไหร่นะครับ ข้อที่
<laughs> ข้อที่4ใครจำได้ก็บอกด้วยนะลองเซลสินะ มีอะไรเพิ่มเติมไหม มาดามมีอะไรเพิ่มเติมไหม นะ ก็ไม่มีอะไรก็ผิดพลาดประการใดก็ขอมาไปด้วยนะสิ่งที่ผมพูดแล้วสร้างประโยชน์ให้กับท่านพี่น้องก็ขอและก็อย่าลืมไปร่วมงานนะไปหม่ำมายิดด้วยนะวันเสาร์นี้ที่จะถึงนี่ เขาเรียกอะไรนะ ของสองนะ ก็แล้วก็มัจลิสนะวันอาทิตย์ สิ่งที่ผมพูดและผิดพลาดประการใดก็ขอมาไปด้วยและก็ขอบคุณ FC ทุกๆท่าน ที่ได้ให้เกียรตินะรับฟังรับชมการพูดคุยของผมในค่ำคืนดังกล่าววะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์